เอือนะขอโทษอาจารย์เยจู อะไร พูดอีกครั้ง นี่เป็นความผิดของคุณนะหมอเซน คุณปล่อยให้ตระกูลโอหยางของเรารับผิดไม่ได้หรอก ไอ้สารเลว ไอ้สารเลวไอ้กล้าดียังไงมาผลักฉันออกไปเพื่อบล็อกมัน พระราชวังแห่งนี้เคยได้รับความอับอายขายหน้าเช่นนี้เมื่อใด หากตัวตนของฉันไม่ได้ถูกพรากไปตระกูลขุนนางอย่างตระกูลโอหยางจะกล้าทำเช่นนี้ได้อย่างไรเมื่อฉันไปเยี่ยมพวกเขาด้วยตัวเอง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะหมอผีผู้ชั่วร้ายโกรธอาย ล่าห่านทั้งวันสุดท้ายก็โดนจิกซะเอง เฟิงหยวนราคาแค่นี้ถือว่าถูกไปไหมล่ะ คุณจะไม่มีวันได้สิ่งที่คุณต้องการ อาเศร้าข้าจะขอโทษนางแทนเจ้าเองเจ้าไม่ต้องห่วงลงไปพักเธออย่ามองเลย การสะกดจิต สะกดจิตงั้นเหรอ ไม่ใช่สิมันคือเทคนิคคลุกตา เฟิงหยวนก็มีดวงตาแปลกๆเหมือนกัน นอกจากฉันแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคนอื่นฝึกเทคนิคคลุกตาด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอปล่อยให้โลซินิงทำลายดวงตาของเจ้าของเดิม เพราะดวงตาของเจ้าของเดิมเป็นสิ่งเดียวที่เป็นภัยคุกคามต่อเธอ สิ่งที่ฉันไม่เคยเข้าใจมาก่อนตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ด้วยบุคลิกและความสามารถของเฟิงหยวน หากเธอรักอยู่เหวินโม่จริงๆ และไม่สามารถทนต่อเจ้าของเดิมได้ก็เป็นไปไม่ได้ที่เธอจะทำลายดวงตาของเจ้าของเดิมได้ เพราะความอิจฉาริษยาและความกลัวเพียงเล็กน้อยคุณถึงได้ฆ่าเจ้าของเดิม เฟิงหยวนคุณไม่คู่ควรกับการเป็นมนุษย์เลย คุณกำลังฝัน คุณต้องการให้เราขอโทษ คุณคุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณนี่มีคุณสมบัติพอที่จะทำให้ครอบครัวแย้งของเราอับอายได้ แค่มือใช่ไหม ชดเชยให้หน่อยสิ ไม่ ผู้เชี่ยวชาญ หยุดเขา ตกลง เจ้ายังคงพยายามก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างข้ากับตระกูลโอหยางเฟิงเนียวเจ้าช่างเข้มงวดเรื่องการลงโทษเสียจริง ท่านปรมาจารย์โอหยางท่านต้องคิดให้รอบคอบว่าข้าต้องขอโทษใครอย่าให้คนที่คิดร้ายใช้ท่านได้ ฟื้นตัว เมื่อกี้ฉันอะไรนะ หึ บ้าเอ้ย ทำไมเทคนิคลูกศิษย์ฉันถึงถูกตัดไปล่ะ คุณเพิ่งทำอะไรกับฉัน กลับ ฉันไม่เข้าใจว่าเจ้าของกำลังพูดอะไร เออคุณไม่เข้าใจใช่ไหมในฐานะหัวหน้าตระกูลโอหยางในอนาคตคุณควรอุทิศตนให้กับตระกูลโอหยางของเรา ขอโทษเย่จิ๋วตอนนี้แล้วออกไป อาเซารู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่ อย่าลืมที่สัญญาไว้นะ อย่าบังคับให้ฉันต้องขอโทษคุณเป็นการส่วนตัวเลย โอเคฉันขอโทษ คุณเย่จิ๋วผมขอโทษสำหรับความผิดใดๆที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้โปรดยกโทษให้ผมด้วย คุณหวานเออคุณขอโทษแบบเชิดหน้าอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนคุณจะไม่จริงใจเลย เย่จิ๋วฉันแนะนำให้คุณรู้ว่าเมื่อใดควรหยุด ดูเหมือนคุณหวานเออจะยังไม่เต็มใจเสียสละตัวเองเพื่อตระกูลโออย่างนั้นทำไมคุณไม่ให้หัวหน้าตระกูลเป็นคนดูแลล่ะ ขออภัยฉันผิด ตอนนี้โอเคไหม เออถ้าจะไม่ผิดเราตกลงกันว่าจะคุกเข่าลงและกราบขอโทษคุณหวานเออความจำของคุณแย่ขนาดนั้นเลยเหรอทั้งๆที่อายุยังน้อยขนาดนี้ คุกเข่าลงอย่างรวดเร็ว โปรดอภัยให้ฉันด้วยคุณเย่จิ๋ว ความผิดของฉัน ยังไม่เพียงพอการครั้งหนึ่งความคิดเดียวของคุณทำลายชีวิตเจ้าของเดิม ตอนนี้ข้าจะค่อยๆรื้อฟื้น Luo Qingtong คนเดิมทีละน้อย อย่าประมาทเชียวหมอผีตาปีศาจเมื่อสุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดออกแผนของข้าจะสำเร็จ ฉันอยากให้พวกคุณทุกคนตายอย่างทรมานและทรมาน คุณโง่เหรอฉันจำเป็นต้องสอนคุณพูดไหม โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิดท่านอาจารย์เยจิวโปรดอภัยในความผิดพลาดของข้าด้วย โอเคฉันเป็นคนใจกว้างและจะให้อภัยคุณตอนนี้ ลากนางออกไปซะแล้วอย่าให้ข้าพบนางอีก เอาเถอะคุณมันคนไร้ประโยชน์ คุณคงจะเหนื่อยแล้วฉันจะนวดให้นะ ฉันขอโทษที่ทำให้พวกคุณอับอายแต่ฉันไม่ได้อบรมสั่งสอนลูกๆของฉันอย่างเคร่งครัดเพียงพอ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องการเปิดสุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ รีบ ในที่สุดก็กำลังจะเริ่มแล้วฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้ว เชิญเข้ามาเถิดอาจารย์เยจิว ตอนแรกฉันอยากจะนั่งดูการต่อสู้เฉยๆแต่ความอัปยศสูของวันนี้มันไม่ยอมปล่อยให้ฉันรอดไปได้รอดูสิว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง เป็นที่ทราบกันดีว่ายิ่งแผนที่สุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์มีรายละเอียดครอบคลุมมากเท่าใดก็จะยิ่งมีประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจกลไกและทางเดินลับภายในสุสานมากขึ้นเท่านั้น ครอบครัวโอหยางของฉันมีแผนที่สองแผ่นและฉันได้สัญญากับทุกคนไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ถ้าไม่มีเศษแผนที่ใหม่ปรากฏขึ้นมาข้าคงพาทุกคนเข้าไปในสุสานเพื่อสำรวจแต่ตอนนี้เศษแผนที่ใหม่ปรากฏขึ้นแล้ว อยู่ในตระกูลฮูในมือของท่านหนุ่มเย่จิวบัดนี้เส้นตายหนึ่งเดือนมาถึงแล้วท่านหนุ่มเย่จิวและข้าจะนำทางท่านเอง ฉันสงสัยว่าคุณทุกคนคิดอย่างไร ครอบครัวฮั่วของฉันไม่เห็นด้วยทำไมครอบครัวต่ำต้อยอย่างตระกูลหูถึงต้องนำทางพวกเราด้วยแผนที่พวกเขาคู่ควรกับเรื่องนี้จริงหรือ หากไม่มีความแข็งแกร่งที่สอดคล้องกันการถือแผนที่ไว้จะทำให้เราทุกคนต้องตายไปด้วยกัน คุณคิดอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วการสำรวจสุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เป็นภารกิจใหญ่และควรใช้ความระมัดระวังหากปราศจากกำลังที่จำเป็นก็ยากที่จะแบกรับภาระอันหนักอึ้งเช่นนี้ ฉันคิดว่าคงจะดีกว่าถ้าตระกูลหูหยิบแผนที่ออกมาและเราเลือกคนที่เหมาะสมมาเป็นผู้นำทาง ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนตระกูลหูและคุณชายเย่จิ๋วได้โปรดสละครอบครัวของตนเองเพื่อประโยชน์ของทุกคน คนพวกนี้ไร้ยางอายจริงๆแผนที่ระบุไว้ชัดเจนว่าภาพวาดของเราตกเป็นสมบัติสาธารณะเมื่อใดเราสามารถเอาไปได้ถ้าต้องการมันเกี่ยวอะไรกับกำลังของเราล่ะ การที่สามารถบรรยายถึงคอนเซปต์ของฟองน้ำได้อย่างสดชื่นและประณีตเช่นนี้แม้แต่ตัวฉันเองก็ยังรู้สึกละอายใจที่หน้าหนาขนาดนั้น เห็นด้วยเลยค่ะถ้าเราหาครอบครัวที่เข้มแข็งกว่านี้มาช่วยนำทางได้เราก็คงสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ถูกต้องแล้วมอบแผนที่สุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์มา คุณชายเก้าท่านก็เห็นเช่นกันการมอบแผนที่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการรีบนำมันออกมาไม่งั้นเราจะทำลายความสงบสุขระหว่างกันไม่ได้ จริงเหรอฉันก็ชอบเหมือนกันนะ นะคุณพูดอะไรนะ อะไรนะฉันบอกว่าฉันเห็นด้วยแต่เธอกลับไม่มีความสุขเลยทำไมเธอถึงจ้องมองฉันด้วยตาเบิกกว้างแบบนั้น ท่านกำลังทำอะไรอยู่ครับ โอ้พระเจ้ามีรายการดีๆให้ดูอีกเรื่องหนึ่ง เออช่วยส่งแผนที่มาให้หน่อย ฮะแผนที่สุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ทำไมฉันต้องเอามันออกมาด้วยล่ะ เย่จิวหมายความว่ายังไง ล้อเล่นใช่ไหมเมื่อกี้คุณไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะ ฉันเห็นด้วยกับที่คุณพูดใครแข็งแกร่งกว่าก็จะได้แผนที่และกลายเป็นผู้นำ แต่ทุกคนที่มาที่นี่เป็นขยะ ดังนั้นฉันไม่ควรจะได้แผนที่เหรอ โอ้โหไอเด็กเวรเอ๋ยคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าพวกเราตระกูลใหญ่ๆทั้งหลายหรือไง คุณนี่หยิ่งและโง่เขลาจริงๆฉันคิดว่าคุณกำลังเล่นกับไฟแล้วโดนเผาซะอีก ถูกต้องแล้วฉันแค่คิดว่าความแข็งแกร่งของพวกเราแข็งแกร่งกว่าพวกคุณทุกคนที่มาที่นี่ ใจเย็นใจเย็นหน่อยสิบรรพบุรุษน้อยคุณกำลังยั่วยุครอบครัวของซาวิซิตีทั้งครอบครัวแบบนี้ฉันไม่แน่ใจว่าจะปกป้องคุณได้เต็มที่ ตลกชะมัดแกกำลังหาความตายอยู่นะ ในเมื่อคุณคิดว่าคุณแข็งแกร่งกว่าพวกเราก็ช่วยแสดงพลังของคุณออกมาให้พวกเราเห็นหน่อยสิไม่งั้นก็อย่ามาโทษว่าเราหยาบคายสิ ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละฉันมีเรื่องต้องยืนยันกับคุณสักอย่าง หมายความว่าฉันจะครอบครองแผนที่ได้แค่เพราะฉันแข็งแกร่งกว่านายงั้นเหรอนายคงไม่ผิดคำพูดหรอกแล้วจะคิดกลอุบายและยังอายอะไรขึ้นมาขโมยมันหรอกใช่ไหม ฮึมถ้าคุณมีศักยภาพจริงๆแม้แต่แผนที่สุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เราจะไม่บ่นเลยแม้ว่าคุณจะขอให้เราไม่เข้าร่วมสุสานกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม อย่างไรก็ตามหากคุณไม่สามารถผลิตมันได้จงมอบแผนที่ให้แล้วพาคนของคุณออกจากเมืองเถื่อนไปตลอดกาลแน่นอนว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เหยียบย่างเข้าไปในสุสานของกษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เย่จิ๋วคุณกล้าที่จะเห็นด้วยไหม ตกลงฉันเห็นด้วย